เอาโอลืมหัวสิบลืมหัวสิบเอา ลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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 
เอาสดสวดพี่น้องค่ะ
เงา
เอา แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ เอาหนึ่งสองสามแท็กเตอร์
อันหนึ่งสองสามแชะ
เมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องมาหลายคน รอบก่อนเขากับแม่แล้วนะคะรอบนี้คนใหม่กับแม่อีกคนแล้วอยากฟังเพลงสนิลูก เอาโลกของพึ่งทันที เอาขอเสียงพี่น้องอยากฟังเพลงโลกของพึ่งนะคะ
โลกที่สวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้องทน เพื่อชีพตน ได้ห้องดวงเย็น
เอาสดสวดพี่น้องค่ะ
เยสาลืมไปเลยเพลงนี้
เพลงไหนลูก
ตัวแฟนมาจากไหน
เออพี่น้องแต่อยากฟังก็กันกำลังดังในติ๊กต็อก
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่รู้ตัวแฟนอาย ก็อย่าน้องอายแน่เด้อ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้ นจังใด เอางามบางอาแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอาย แต่ยานน้องอายเด้อเด้อ
อีมือนี่
ชิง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  เธอหวานร้องให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่สาวในตาสวยอ่อนรักช่วยเมื่อเธอยิ้ม เสน่ห์แรงน่าลองริมชิมได้ไหม นะเด้อว่าแล้วจัง หัน